สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าโปรเจกต์นะครับ อ่านค่ามิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ด้วย Modbus นะครับ ซึ่งไอ้โปรเจกต์แบบนี้ทำมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คืออ่านได้ทุกตัวนะครับ ในรูปเป็นเดลต้านะครับ ดี พี เอ็ม ซี ห้าศูนย์หนึ่ง แอล นะครับ ก็หลังมิเตอร์นะครับ ก็ต่อปกตินะครับ ต่อปกติได้เลยนะครับ ส่วนตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ แต่โฟกัสสักครู่นะครับ ส่วนตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็นะครับ กาวนะครับ ก็ต่อกาวไฟก็ต่อไฟนะครับ วี ซี ซี นะครับ ดี ไอ นะครับ Data in นะครับ ดี ไอ ก็คือข้อมูลเข้านะครับ Data in นะครับ จะไปเข้าตัว Modbus นี่จะไปเข้า Serial สอง นะครับ เพราะว่าตัว Serial หนึ่ง เราใช้ ยู ซี ยี่สิบ นะครับ เพื่อส่งสัญญาณนะครับไลผ่าน สามจี นะครับ อ่า ดี ไอ นะครับ ดี ไอ นะครับ จะมาเข้า ที เอ็กซ์ นะครับ ดี ไอ ก็คือ Data in นะครับ ก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่ส่งออกมานะครับ มาเข้า ดี ไอ นะครับ ส่วน อาร์ เอ็กซ์ นะครับ รับนะครับ ก็จะรับ read out นะครับ ก็คืออ่านค่าออกมาส่งไปให้ให้ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า อันนี้คือ Serial สอง อยู่ตรงนี้นะครับ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ สอง ขา สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนขา ดี อี และ อาร์ อี นะครับ ต่อที่ สามสิบสาม กับ สามสิบเอ็ด นะครับ นะครับผม อ่า นะครับ ดี อี นะครับ ต่อ สามสิบเอ็ด นะครับ อาร์ อี ต่อ สามสิบสาม นะครับ ก็เป็นอันต่อตัว ไอ สี่แปดห้า Max สี่แปดห้า ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือ Max สี่แปดห้า นะครับ ถัดมาก็ เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ก็เข้าที่ขา เอ เจ็ด นะครับ อันนี้เลือกรุ่นแล้วแต่รุ่นที่ตัวเองใช้นะครับ ก็เปลี่ยนเซนเซอร์ไปนะครับ อันนี้เอามาต่อจำลองให้ดูนะครับ โมดูล ยี ซี ยี่สิบ ยู ซี ยี่สิบ นะครับ เป็นโมดูลอันนี้ก็จากที่นี่นะครับ โมดูล ยู ซี ยี่สิบ นะครับ ผู้ผลิตนี้นะครับ ก็ใส่ซิมให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้กินไฟเยอะนะครับ เวลาส่งข้อมูลเราก็ใช้แรงจ่าย ห้า โวลต์ที่มี สอง แอมป์นะครับ ขึ้นไปนะครับ เข้าตรงนี้ได้ หรือใช้ เก้า โวลต์ที่มี สอง แอมป์ขึ้นไป เสียบ Arduino ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ถัดมาเป็นสายสื่อสารของ ยู ซี ยี่สิบ นะครับ เราจิ้มที่คู่กลางนะครับ มันจะมีบอกไว้ข้างหลังนะครับ นะครับ คู่กลางนะครับ ข้างบน ที เอ็กซ์ นะครับ เราก็ไปเข้า อาร์ ที เอ็กซ์ เราจะไปเข้า อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ไปเข้า ที เอ็กซ์ นะครับ ของ serial ที่หนึ่งนะครับ สิบแปด และ สิบเก้า นะครับ เราใช้สอง serial นะครับ serial หนึ่งนี่ใช้สื่อสาร ยู ซี ยี่สิบ นะครับ serial สองใช้สื่อสาร Modbus นะครับ อ่า นะครับ โดยรวมวงจรมีแค่นี้นะครับ ส่วนวงจรวัดแบตนะครับ ที่ทำไว้นะครับ ให้ไปต่อ R divider นะครับ R divider แล้วเข้าที่ขา A เอ สิบห้า นะครับ ก็คือขานี้นะครับ คือวัดแบตวัดแรงดัน ดี ซี นะครับ อ่า ให้ต่อ R divider สองตัวนะครับ ส่วนสมการต่างๆสามารถแก้ได้ในโปรแกรมได้นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ อ่า ครับ อันนี้ก็คือมิเตอร์ อ่านอ่านค่ามิเตอร์ สี่พันห้า นะครับ แล้วส่งผ่าน สามจี นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ เอ็ม คิว ที ที ในการส่งไปนะครับ สายเสา จี พี เอส สายเสา สามจี ก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วผมจะใช้ power bank ก่อนนะครับ เพื่อ test แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลล่าสุดกันนะครับ อันนี้ตารางจำลองขึ้นมาจากฐานข้อมูลนะครับ ก็คือผมเอาค่าเข้าฐานข้อมูลเท่านั้นนะครับ จำลองขึ้นมานะครับ อ่า ล่าสุดปิดไปตอน สิบสองนาฬิกาสาม สามนาทีนะครับ อ่า สองนาฬิกาสามนาทีนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็อุณหภูมิโวลต์แบตนะครับ ซึ่งแบตเราไม่ได้ต่อนะครับไลจูดลองไลจูดนะครับ โวลต์ ไอ เอส ที นะครับ จับคู่สองร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็แอมนะครับ ก็ไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้โวลต์เทียบ N นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ ก็เสียบสาย power bank นะครับ กดให้ power bank เปิดนะครับ power bank บางรุ่นอาจจะปิดนะครับ ก็ต้องก็ต้องเอาไฟติดละ power bank บางรุ่นมันปิดตัวเองนะครับ กรณีกินกระแสไม่เยอะ อ่า อันนี้สังเกตที่ไฟสีเขียวนะครับ มันกระพริบ อันนี้มันดับนะครับ ถ้าเรากระแสไม่พอมันจะดับแบบนี้นะครับ ก็คือ ต้องจำไว้ตรงนี้นะครับ กระแสไม่พอมันจะมันจะเปิดไม่ติดนะครับ ไอตัว ยู ซี ยี่สิบ นะครับ ถ้าสัญญาณไม่ได้ นั่นเอง รอแป๊บนึง อ้าวดับตลอดเลยครับ ถ้าแรงไฟแรงใจไฟของ ของท่านพอนะครับ มันก็จะไม่ดับนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ดับถ้ามันดับเดี๋ยวเราจะใส่เสริมเข้าไปอีกชุดหนึ่ง โอเค ไม่ดับแล้ว ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ รอ เพราะว่าตัว จี พี เอส จะจับสัญญาณช้านิดนึง แต่พอได้แล้วก็ได้เลยนะครับ ก็รอนะครับ อันนี้สัญญาณเวลาเจอสัญญาณโทรศัพท์แล้วมันจะกระพริบประมาณนี้ ก็คือมันจะไม่กระพริบห่างๆแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รอ ตอนข้อดีของมิเตอร์รุ่นนี้นะครับ ซึ่งอาจจะมีแทบทุกรุ่น เวลามันอ่านค่ามันจะขึ้น สี่แปดห้า ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับผม อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ ทุกรุ่นก็อาจจะเป็นรูปสัญลักษณ์เป็นหลอดไฟเป็นบางรุ่นก็นะครับ เมื่อกี้แบตหมดนะไม่ได้แบตหมดครับ มีสายโทรเข้ามาครับ บางรุ่นก็จะไม่ขึ้น สี่แปดห้า จะเป็นหลอดไฟเขียนว่า communication หรืออะไรก็ว่าไป ทีนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะจับสัญญาณได้แล้ว ผมจะลอง refresh ดูนะครับ ที่หน้าเว็บนะครับ เมื่อกี้นะครับ เที่ยงสามนาทีนะครับ ตอนนี้มันเป็นเที่ยงสิบเจ็ดแล้วไหมฮะ ก็คือมันมาแล้วนะครับ ตัววัดแบตนี่มโนเอาอยู่นะครับ ซึ่งค่าซึ่งเราไม่ได้ต่อขานะหรอกมันก็สวิงนะครับ อันนี้ก็คืออุณหภูมินะครับ อันนี้ตอนที่อยู่ในห้องที่เราปิดออกมา แล้วก็ย้าย ย้ายอุปกรณ์มาตั้งข้างนอกเพื่อถ่ายวิดีโอนะครับ นะครับ แรงดันก็อ่านได้นะครับ ก็คือตอนนี้ตั้งไว้ทุกสองนาทีนะครับ ก็จะส่งค่านะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับ delay จะมี delay นะครับ เวลาจะเพี้ยนนิดนึง เพราะว่าในโปรแกรม delay ไว้ไม่ให้มันทำงานเร็วเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนสื่อสารไปที่ตัว ยู ซี ยี่สิบ นะครับ มันรับ packet ได้น้อยนะครับ พอรับเยอะแล้ว library เขา error นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็คือหน้าที่ผมแค่อ่านค่าจากมิเตอร์นะครับ ที่เหลือไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ อันนี้ก็ช่วยน้องๆเข้าไปนะครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างนะครับของโปรเจกต์นี้นะครับ ก็นะครับ เราใช้ เอ็ม คิว ที ที ในการสื่อสารนะครับ ขอเข้าแป๊บหนึ่งครับผมอ่านะครับ Database นะครับ เราใช้ MySQL นะครับ แล้วเราก็สร้างโปรเจกต์นะครับ เป็นชื่อ Database นะครับ ชื่อว่าโปรเจกต์นะครับ ก็นะครับ เข้ามานี้ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ล่าสุดก็ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้การสื่อสารของอุปกรณ์นะครับ เราจะใช้ตัว ยู ซี ยี่สิบ นะครับ เป็นเป็นตัวสื่อสารข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเรายิงไปที่โปรโตคอล เอ็ม คิว ที ที เรายิงไปที่ เอ็ม คิว ที ที Broker จากนั้นเราใช้ เอ่อ Node-RED นะครับ เป็น middleware เพื่อที่จะคอยดึงค่านะครับ กรณีที่บอกเมื่อกี้เราส่งค่ายาวๆไม่ได้ จริงๆ เราเอาแบบเป็น JSON ทีเดียวแล้วนะครับ ที่พอส่งค่ายาวแล้วปุ๊บ ยู ซี ยี่สิบ error นะครับ เราเลยต้องมาแยกค่าทีละค่านะครับ จากนั้นเราค่าทั้งหมดมารวมกัน แล้วค่อยเอาเข้า database โดยเราใช้ Node-RED เป็นตัวกลางในการสื่อสารนะครับ ระหว่างอุปกรณ์กับ เอ็ม คิว ที ที Server กับ เอ็ม คิว ที ที นะครับ ก็คือเราจะเอาอุปกรณ์โยนไปที่ เอ็ม คิว ที ที Broker ซึ่งถ้าเรียกให้ง่ายๆก็ เอ็ม คิว ที ที Server นั่นเอง โยนไปที่ เอ็ม คิว ที ที Broker แล้วจากนั้นเราจะให้ Node-RED นะครับ คอยดึงค่าจาก เอ็ม คิว ที ที Broker ไปโยนใส่ Database นะครับ ประมาณนี้นะครับคอนเซ็ปต์ก็จะไม่มีอะไร ก็จะมีเขียนโปรแกรมตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาค่าเข้า Database แล้วก็นะครับ รวมมีการเขียนโปรแกรมเพื่อรวมรวมข้อมูลทั้งหมดที่เอาเข้ามานะครับ อ่า ก็นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะโยนค่าเข้า Database ได้เรียบร้อยนะครับ Database ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ พอเราสื่อสารได้ค่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าที่มาจากมิเตอร์จริงๆนะครับ ที่ไม่จริงก็คือ วี แบต นั่นเอง เพราะเราไม่ได้ต่อนะครับ ครับ เราก็ทำหน้าเว็บไว้ให้ดูง่ายๆด้วยนะครับ ซึ่งก็แถมไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นหน้าเว็บที่ดึงค่าจาก Database มาโชว์เฉยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเปิดไว้ทั้งคืนนะครับ โอเคครับ สิบสามละ อ่า โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ